สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนสนิทแฉเองซาร่าคาซิงกินีทิ้งลูกในไส้น้องแม็กซ์เวลล์ไปเที่ยวเมืองนอกกับผู้ชายปล่อยให้ผัวทำงานเลี้ยงลูกจากกรณีศิลปินหนุ่มชื่อดังอย่างไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุลได้เดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวกลางในคดียื่นคำร้องขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าเพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายโดยนักแสดงหนุ่มได้ร้องเพื่อจดทะเบียนรับรองบุตรใช้อำนาจปกครองเพื่อมีสิทธิ์ในตัวน้องแม็กซ์เวลล์ล่าสุดเพจดังอย่างดอกจิกพิเศษใส่ไข่ได้โพสต์แชทของเพื่อนซาร่าที่ส่งเข้ามาแฉความจริงเกี่ยวกับซาร่าพร้อมข้อความว่าจักรวาลซาร่าเริ่มแตกแล้วนี่วงในซาร่าทักมาจริงเท็จแค่ไหนคิดเอาเองแต่ริวจิตสัมผัสและหมอลักษณ์แตะมือกันบอกว่าผู้หญิงคนนี้โคตรน่ากลัวและมีโลกสองใบโลกหน้าสื่อและโลกหลังคีย์บอร์ดปั่นหัวคนเก่งนักเพื่อนรายล้อมรอบตัวก็ save ซาร่าแต่เบื้องหลังก็ส่งข้อมูลให้แบบนัวๆแซ่บๆเพราะไม่กล้าเตือนนางกลัวเสียเพื่อนทางนี้ข้อความที่เพื่อนซาร่าส่งเข้ามาแฉความจริงอีกด้านของซาร่าเบื้องหน้าก็พูดดีเข้าข้างไม่กล้าเตือนเพื่อนเพราะกลัวเสียเพื่อนซึ่งข้อความมีอยู่ว่าเราเป็นเพื่อนซาร่าวันนี้หลังจากดูสัมภาษณ์ไมค์ซาร่านี่แบบอึ้งไปเลยเพราะเพื่อนบอกตลอดไมค์แย่แบบนั้นไมค์แย่แบบนี้มันหนังคนละม้วนเลยแล้วเรื่องลูกเป็ดล่ะมีมูลว่ะเพื่อนบอกว่าซาร่ามาบอกว่านั่นลูกเป็ดพอผ่านไปแป๊บเดียวเป็ดน้อยกลายเป็นมวเฉยเพื่อนก็ไม่กล้าถามต่อปล่อยเลยตามเลยเท่าที่เห็นคือซาร่าใช้ทุกคนเป็นมือเป็นปากตัวเองเชิดเลิศสวยๆในโซเชียลแล้วให้เพื่อนสนิทออกหน้าแทนเพื่อนก็ชิบหายซาร่าพูดอะไรเชื่อหมดแล้วมีเรื่องนึงอยากเหลาครั้งหนึ่งนางเคยกิ๊กกับคนชื่อคริสเตียนนางทิ้งลูกไปเมืองนอกไปคั่วกับเขาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไหมล่ะไมค์ก็ทำงานหัวโตไปสิตัวเองลันลาได้ป่าเต็กก็คุ้มอยู่นี้ตัวของนางอยากใช้กับใครไม่อยากว่านางแต่อยากให้นางดูลูกบ้างสงสารพ่อที่ทำงานงกๆส่งเงินให้น้องมือสั่นมากเลยที่รู้ความจริงทั้งหมดจากโหนกระแสวันนี้ปิดชื่อให้ด้วยนะไม่อยากอบอุ่นในโลกออนไลน์เดียวดายนะศาลคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ